สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน มากดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจ เอฟ ซี พอตอทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ ที่เข้ามากดติดตามให้เนาะ คลิปนี้นะคะ มายเลิฟ เจ เจ จะพูดข่าวสารทั่วๆไปที่ไปฟังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่ เอ หลายๆช่องบางทีก็มาเปยกันแล้วเนาะว่าไม่มีคอนเทนต์อะไรที่จะทำไม่มี อะไรที่จะพูดเยอะแล้ว เพราะว่าคอนเทนต์ก็เริ่มหด เริ่มถอยลงแล้วก็การเข้ามาดูหรือว่าติดตามซึ่งกันและกันก็เริ่มถอยลงคือยอดตกว่างั้นเถอะค่ะ คือถ้าเราไปคิดแต่คำว่ายอดยอดนะคะ ทุกคนมันจะทำให้เราไม่สบายใจนะคะ ปล่อยวางเกี่ยวกับยอดที่จะมีคนดูมากหรือมีคนดูน้อยนะคะ คือเรามาด้วยใจกันค่ะ มาด้วยใจรู้ว่าทุกคน ทำยูทูบเบอร์เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ถ้ามันไม่มีรายได้มากนะคะ ครอบครัวเราบางทีก็อยู่ไม่ไหวใช่ไหมคะ เพราะบางคนต้องผ่อนรถ ผ่อนบ้าน ค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าห้องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็คือ มันก็มีทั้งคนที่มีพร้อมแล้ว และก็คนที่ยังไม่มีพร้อมเนาะนะคะ คือค่าใช้จ่ายบางทีเราอาจจะเยอะเนาะแต่ว่าเมื่อมันยอดตกหรืออะไรอย่างนี้ก็คือมันเป็นช่วงๆนะคะ มันไม่ได้ว่าตกตลอดเวลานะคะ เชื่อว่า เอฟ ซี ลุงป้าเนี่ยดูให้ทุกคนอยู่แล้วนะคะ ที่เป็นยูทูบเบอร์นะคะ ช่องใหญ่ๆที่เราเข้าไปติดตามให้นี่แหละค่ะ ก็คือ ถึงจะมีคนดูนะคะ ประมาณ สองสามพันน่ะ เชื่อค่ะว่ารายได้ของคุณน่ะไม่ต่ำกว่า สามสี่หมื่นอยู่แล้วนะคะ มันก็พออยู่ได้ใช่ไหมคะทุกคน แต่เราอย่าไปหวังว่าวันเดือนนี้ฉันต้องได้ เจ็ดแปดแสน หรือว่าเดือนนี้ฉันต้องต้องได้ แปดเก้าหมื่นอะไรอย่างนี้คือ มันอยู่ที่จังหวะเวลาของเรานะคะ หรือบางคนอาจจะเอาคลิปอื่น หรือว่าข่าวสารอื่นๆ มาพูดคุยปนผสมกับข่าวของลุงป้าเนี่ย มันก็คือแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะคะ เนาะความคิดของแต่ละคนคนเรามันไม่เหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็คือเรายังอยู่เป็น เอฟ ซี ลุงป้าช่วยกันสนับสนุนลุงป้าต่อไปค่ะ เพราะว่า บางอย่างที่เราต้องต้องพยุงกันต่อไปนะคะ คือ คดีของลุงก็ยังไม่หมดยังไม่สุดสิ้นนะคะ ก็คือยังไม่ถึง อะไร ชั้นศาลฎีกาหรือว่า ยังไม่จบนะคะ คือเราต้องรอให้ทุกอย่างจบ ส่วนตัว มายเลิฟ เจ เจ นะคะ ก็คือทำไปเรื่อยๆค่ะ คือเราไม่ได้ไปเจาะจงว่าวันนี้ฉันจะมีคนดูมากน้อยเท่าไหร่ หรือวันนี้จะมีคนมาติดตามเพิ่มมากน้อยเท่าไหร่ แต่คนมาติดตามเพิ่มให้เรา เราก็ขอบคุณในน้ำใจที่ทุกคนมากดติดตามให้ เพราะว่าเราทำ YouTube เราก็อยากเห็นอยู่แล้วว่ามีคนมาติดตามเพิ่ม มีคนมาดูคลิปให้เพิ่ม แต่เมื่อเราไปเจาะจงหรือว่าไป มองแต่ตรงนั้นว่าต้องมีคนมาดูเยอะๆ ต้องมีคนมาดูเยอะๆ มันทำให้เรา ท้อ มันทำให้เราไม่สบายใจ มันทำให้เราคิดเยอะนะคะ ก็ปล่อยวางตรงนั้นค่ะทุกคนนะคะ วันหนึ่งเวลามันมีอะไรดีๆเข้ามา เดี๋ยวก็จะมีคนมาติดตามเรา หรือว่ามาดูคลิปให้เราต่อเนื่องนั้นค่ะ เชื่อว่า เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนน่ะไม่ทิ้งคนที่อยู่ข้างลุงพลป้าแตนแน่นอนค่ะ เพราะว่ายังไงก็จะมาดูถึงวันนี้ไม่ได้ดูพรุ่งนี้เขาก็จะกลับมาดู อย่าลืมว่าคลิปทุกคลิปนะคะ ถ้ายังมี มีคนเข้าไปดูให้นะคะ มีคนเข้าไปดูให้โฆษณามีขึ้นเรื่อยๆ คลิปที่ผ่านๆมามันก็จะมีรายได้เข้ามาให้เราเหมือนเดิมนะคะ เขาไม่ได้ตัดทิ้งของเราไปหมดนะคะ ไม่งั้นนักร้องที่เขาร้องเพลงแล้วลงในยูทูบเบอร์ ต่อให้เขา เสียชีวิตไปแล้ว มันก็สามารถ ถึงลูกถึงหลานเขาได้ เพราะว่าเพลงของเขามันก็ยังใช้ได้ต่อเนื่องนะคะ เราอย่าไปคิดว่าคลิปเก่าๆของเรานะมันจะใช้ไม่ได้ ถ้ายังมีการดู การ เข้าไปดูเข้าไปชมโฆษณามันขึ้น เราก็จะยังได้อยู่เหมือนเดิมนะคะเนาะ อันนี้ก็เลยมาเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้าหรือยูทูบเบอร์สายลุงป้า อย่าท้ออย่าถอยค่ะ ทำทุกวันทุกวันเดี๋ยวเราก็ได้เองค่ะเนาะ เราก็มาเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะคะ วันนี้ไม่ได้ดูพรุ่งนี้เขาก็มาดูให้เหมือนเดิมนะคะนะคะ ถึงยอดจะไม่ปังๆเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่าตอนนี้มันนิ่งไงคะ มันไม่มีอะไรที่จะพูดคุยแล้ว เพราะคนเหล่านั้นสื่อใหญ่ๆเขาก็ตีตัวออกห่างลุงไปหมดแล้ว เขาไม่ได้มาถล่มลุงเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี้เขาถล่มลุง เราทุกคนไม่พอใจ ต่างคนต่างออกมาแย้งซึ่งกันและกัน มันก็ปังนะคะ พอช่วงนี้ทุกอย่างมันซา เราก็ต้องทำใจในส่วนนั้นค่ะ เราก็หาอะไรมาทำก็แล้วแต่เนาะนะคะ แล้วแต่ แต่ละคนที่จะทำนะคะ แต่เชื่อว่า เอฟ ซี ลุงพลป้าแตน หรือยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนก็ยังคงเป็นกำลังใจให้ลุงป้าตลอดไปนะคะ แม้ว่าคดีจะจบในส่วนตัว ไมเลิฟ เจเจ นะคะ แม้ว่าคดีของลุงจะจบ ลุงถูกยกฟ้องทุกข้อกล่าวหาแล้ว ไมเลิฟ เจเจ ก็ยังคงจะไปหาลุงป้า เพราะว่า ไมเลิฟ เจเจ ศรัทธาในองค์พ่อปู่ปาริจิตนะคะ เราทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้า ศรัทธาในตัวลุงป้าศรัทธาในองค์พ่อปู่ปาริจิตยังไงทุกคนก็ต้องไปที่นั่นนะคะ ทุกคนก็ต้องวนเวียนไปที่นั่นอยู่ดีนะคะเพราะว่าเราเป็นลูกหลานขององค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ เราเป็นลูกหลานของท่านแล้วนะคะ ยังไงเราก็ต้องแวะเวียนหรือว่ามีการทำกิจกรรมเกิดขึ้นที่นั่นอยู่แล้วค่ะนะคะ วันหนึ่งเราก็จะกลับมามี อะไรที่มันปังๆเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะนะคะเมื่อเราทำความดีหรือว่าเราไปทำอะไร เอฟ ซี ลุงป้าน่ะช่วยสนับสนุนอยู่แล้วนะคะก็คือกำลังใจให้เนาะนะคะ ทุกๆคนนั่นแหละค่ะถึงเราจะไม่มีประเด็นไปตอบโต้ใครนะคะแต่เราก็ทักทาย เอฟ ซี ลุงป้าเชื่อว่า เอฟ ซี ลุงป้าก็เข้ามาดูให้เหมือนเดิมค่ะถึงมันจะไม่เยอะมากแต่เราก็ได้คุยกันกับเพื่อน กับพี่ๆน้องๆที่เป็นยูทูบเบอร์ในสายเดียวกันสายองค์พ่อปู่ปริจิตรสายลุงพลป้าแตนนี่แหละค่ะเนาะ คลิปนี้ก็มาทักทายทุกคนประมาณนี้แหละค่ะก็คือเอาความในใจออกมาพูดว่าเราเป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนลูกหลานพ่อปู่ปริจิตรยังไงต่อให้คดีลุงป้า สิ้นสุดไปแล้วลุงป้าชนะเราก็ยังคงเป็นลูกหลานของลุงป้า เราต้องมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันอยู่แล้วในวันข้างหน้านะคะ วันที่เราหากใครที่เป็นลูกหลานองค์ปู่ปริจิตรน่ะได้โชคได้ลาภยังไงก็แวะเวียนกลับไปที่นั่นอยู่ดีค่ะไปถ่ายทำไปทำอะไรตามที่เรา สมปรารถนานั่นแหละค่ะมันไม่มีวันที่จะตัดขาดกันได้อยู่แล้วนะคะเมื่อเรามาอยู่ในจุดนี้แล้วนะคะเราก็เดินไปด้วยกันค่ะไม่ว่าจะ ยังไงก็อย่าคิดเยอะเรื่อง ยอดนะคะมันจะทำให้เรา ทุกข์ใจเนาะไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราก็ได้เองเชื่อว่าคนที่เป็นช่องใหญ่ๆเนี่ยเขามีคำพูดมากมายที่เขาจะพูดมีคำพูดเยอะแยะที่เขาจะทำคอนเทนต์นะคะ ต่อให้คนมาดู สามสี่ พันต่อคลิปนะคะ สามสี่ พันเราก็ได้ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น ขึ้นอยู่แล้วนะคะอันนี้ส่วนตัว มายเลิฟ เจ เจ เชื่ออย่างนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำวันหนึ่ง สี่ห้า คลิปเดี๋ยวก็มีรายได้ขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ เอฟ ซี ลุงป้าก็เข้าไปติดตามให้อยู่ ให้เหมือนเดิมแล้วเนาะนะคะ คลิปนี้ก็จะพูดประมาณนี้ก็คือนั่นแหละค่ะเรื่องยอดซับหรือว่าการที่เราจะทำยังไงให้มีคอนเทนต์นั่นแหละค่ะเราก็ดูกันไปเนาะนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญนั่นแหละค่ะนะคะคลิปมาทำอะไรมาก็เกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะเจอกันในคลิปหน้าค่ะทุกคน ก็ฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงพลป้าแตนนะคะ ที พี สกินของบริษัทมนโอมนะคะแล้วก็บริษัทที่เข้ามาอยู่กับลุงพลมาดิพีทของคุณรัชนีลูทินเซตของคุณอ้อมแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์หรือว่า ยูทูบเบอร์ที่อยู่กับลุงแล้วค่ะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะมาเจอมาเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ